สวัสดีค่ะธนบัตรแห่งสยาม ในช่วงเวลานี้เรายังเป็นการค้นหาตำนานลายเซ็นของคุณเศรษฐาทวีสิน รัฐมนตรีซึ่งได้พ้นตำแหน่งไปแล้วนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 4 ตอนนี้เรามีให้ท่านได้รับชมแบงค์50 แบงค์50 2 4 6 8 ใบ แบงค์50 8 ใบก็คือมูลค่า 400 แต่มูลค่า 400 นี้มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ยังไงก็คือ การเป็นหมวดคร่อมลายเซ็นอยู่ที่หมวด 0 ท H นะคะ ลายเซ็นคุณเศรษฐาทวีสินและคุณอาคม เติมพิทยาไพศิษฐ์ การคร่อมลายเซ็นในหมวดเดียวกันบนแบงค์50 แบบที่ 17 ทั้งสองฉบับนี้เราจะเลือกสะสมเลขที่มีเลขลำดับหมวดที่เป็นเลขท้ายเหมือนกัน สวยงาม น่าสะสมและมีคุณค่าและมูลค่าเพิ่มขึ้นจากหน้าแบงค์เล็กน้อยนะคะ นักสะสมก็จะหาสะสมกันไปนะคะ สี่ใบนี้กับสี่ใบข้างบนนี้จะมีความแตกต่างตรงที่ว่าเราจะทราบว่าหมวดหลักลำดับคือหมวดที่ 5 หมวด 5 กับเริ่มต้นที่หมวด 0 นี่ค่ะลำดับยังเป็นหมวดที่คร่อมอยู่นะคะคร่อมทั้งสองเลขหลักซึ่งอาจจะถ้ามีใครพบเจอแบงค์ที่แลกเปลี่ยนหมุนเวียนผ่านมือเราอาจจะเจอเลขหลักนี้มากกว่าเลข 0 กับ 5 ที่มาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ และแน่นอนเลยว่าเราจะต้องสะสมในลายเซ็นที่มีเลขท้ายเหมือนกันคือคร่อมลายเซ็นของคุณเศรษฐาและคุณอาคมนะคะคร่อมลายเซ็นในหมวด 0 ท H ตอนนี้จะพบเจอมาให้ท่านได้รับชมอยู่ที่หลัก 5 และหลัก 0 นะคะ สวยงามตามแบบของนักสะสมนะคะ สะสมกันไป เก็บกันไปนะคะ เป็นแบงค์50เป็นแบงค์ที่หายาก คือมีจำนวนน้อย กว่าแบงค์20และแบงค์100และแบงค์50ยังเป็นการผลิตที่เป็นแบงค์กระดาษอยู่ ก็เรียกว่าหายากพอสมควร แต่คงไม่เกินความสามารถของนักสะสมนะคะ วันนี้เรามาสรุป ว่าเราได้แบงค์50คร่อมลายเซ็นระหว่างคุณเศรษฐาและคุณอาคม ศูนย์ทอเฮที่ หลัก5และหลัก0นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ กดไลค์กดติดตามกันนะคะ